Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับผมและ Accord Generation ที่ 11 เดินทางมาไกลมาก
ครับผม ใช่ตัวนี้เป็น gen ที่ 11 แล้วนะฮะ
นะครับ ต้องมี 30 ปีสำหรับ Accord Generation ที่
ใช่ ครับจากตัวแรกนะฮะ
11 นี้นะครับ คันนี้เป็น eHEV นะครับ
HEV ตัวนี้ก็
ก็
มาครบหมดเลย ตัวนี้เป็น มากับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็
เครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีนะครับแล้วพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า ก็ต้องบอกว่าคันนี้นะ จุดเด่นของคันนี้คือ ความนุ่มนวลนะครับใครที่หารถที่มีความนุ่มนวลอัตราเร่งดีๆ
อันนี้
แล้วก็ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลย
นี่ขนาดเปิดโหมด Eco นะวิ่งมาอัตราเร่งปุ๊บยัง เร่งดีเลยนะฮะแล้วก็เสียงภายนอกเนี่ย เก็บดีมากเลยไม่มี
มันมีการเรื่องของการตัดเสียงรบกวนครับ เรื่องการตัดเสียงรบกวนมีการแบบเสียงสายเสียงยางเสียงลมที่ปะทะเขาก็ยิงสัญญาณออกมาเพื่อตัดเสียงนี่อีกทีหนึ่ง
ฮะ ตัดเสียงรบกวนข้างหน้ารถ
รวมถึงกระจกด้วยใช่
ใช่ไหมฮะ
กระจกที่ลดแรงปะทะลมที่ลมวิ่งมาปะทะอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยลดเสียง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องโดยสารเนี่ยเงียบ
เงียบมาก
เงียบมากแล้วรถนุ่มอัตราเร่งดี เรียกว่า ลุกแบบ ขับสบายมากๆคันนี้
อันนี้ว่าตัวนี้ ลักษณะของตัวรถก็จะดีไซน์เป็นแบบ sport luxury นะฮะก็คือเนี่ยมากับกระจังหน้านี่คือสีดำ piano black แล้วตัวนี้เป็นตัว RS ด้วย
ไอ้ก็คือตัวท็อป
ใช่
นะครับ ซึ่งถ้าเราจะเห็นนะฮะ ที่ตัดกับตัวรถเนี่ยนะครับโคมไฟหน้าก็ดำเบ้าหน้าดำใช่ไหมฮะลิ้นสเกิร์ตหน้า กระจกข้างคีบฉลาม รวมถึงสเกิร์ตหลัง พวกนี้จะขลิบดำหมดเลยสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังใช่ไหมฮะก็จะแบบตัวนี้คือจะให้เห็นเลยว่าเฮ้ยนี่คือ RS นะฮะแล้วก็อีกสำคัญเลยก็คือ หลังคาเป็นแบบ panoramic moonroof
ซันรูฟนะฮะ moonroof
นะฮะมันกระจกนี้เลยบาร์เบลเลอร์เลย มีผ้าปิดเปิดผ้าป้าเปิดอย่างเดียวสุดนี่ก็ได้
เปิดยาวสุดเลย
แต่
แต่ว่ากระจกเนี่ยเปิดได้แค่ครึ่งเดียวตรงนี้นะฮะ
นะครับ คือภายในก็จะเป็นแบบคลิปเดินด้ายแดง สิ่งที่แตกต่างอ่ะคือได้แค่นี้แหละ ชุดหลังคา
ขึ้นราคาได้ครับ
ถ้าเห็นชุดหลังคานี้นี่ RS
ใช่ครับ
รุ่นอื่นไม่มีมีรุ่น RS รุ่นเดียวนะครับ แล้วก็เป็น RS ที่ Accord เพิ่งเคยทำมี RS ก็คือนี่คือตัวแรกที่มี RS
นี่คือ ครับแล้วก็ล้อนะฮะที่มาใหม่คือให้มาขนาด 18 นิ้วเลยนะ
ครับใช่
ครับมากับยาง 235 45 R18 ครับ
นี่แหละขอบ 18 ยังนุ่มอ่ะ
ใช่
แต่ถ้ารุ่นรองเป็น EL ก็จะเป็นล้อขอบ 17 ไม่มีหลังคานี่นะ
ครับ ไม่มีราคา sunroof panoramic sunroof นะครับ
อ่าฮะ และนี่ครับนี่คือ keyless ไม่มีกุญแจนะฮะไม่มีกุญแจแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยพกไว้ เข้าออกรถกดปุ่ม push start ใช้ตัวนี้ตัวเดียวครับนะฮะแล้วก็เบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าซ้ายขวาเลย
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ภายในของตัว RS เนี่ยจะเป็น ดำนะฮะด้ายแดง แต่ว่าตัวปกติก็จะเป็นดำด้ายดำปกตินี่มีสีเดินตะเข็บแดงเข้ามาครับ
ใช่ใช่ ให้รู้ว่านี่เป็น RS นะฮะแล้วมาดูที่ภายในนะครับสำหรับภายในนะฮะเริ่มที่ตรงไหนดี เริ่มหน้าจอนี่ขนาด
จอกลาง
12.3 นิ้วนะครับเป็น
ครับ
Entertainment ทุกอย่างนะครับ สามารถ ควบคุมการทำงานทุกอย่าง แล้วก็มี Google ด้วยนะฮะ
อันนี้ก็ คือ
Google Map Google อันนี้คือ
รองรับ Google ทุกอย่างนะครับแอปพลิเคชันของ Google ทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ แล้วก็ Android Auto พวกนี้ได้หมดนะ Apple CarPlay ได้หมด
ครับ อันนี้ติดต่อแบบไร้สายด้วยนะครับ
นะครับ
ขนาด 12.3 นิ้วนะ
อือฮึ
นี่
ขนาดใหญ่สามารถเป็น Entertainment ตัวนี้อันนู้น 10.2 นิ้ว นะครับ
10.2 นิ้วครับ เป็นจอแบบ TTF นะฮะ
ก็คืออธิบายอันนี้การทำงานการใช้งานของรถ
แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น Heads Up Display ด้วยที่ขึ้นไปบนหน้าจอบนกระจก
นี่นะฮะซึ่งต้องบอกว่า Heads Up Display เนี่ยสู้แสงและชัดมากๆ
ครับ
ไม่เคยเห็นคันไหนชัดเท่านี้มาก่อน และสามารถปรับสูงต่ำได้ตามที่เรานั่งพอเราปรับเบาะต่ำอันนี้มันจะให้มันสูงขึ้นไง Heads Up Display ขยับ
อ่าฮะครับ
ขึ้นลงได้หมดเลยนะครับ
แล้วก็ขนาดมาครับ ขนาดใหญ่ด้วยนะขนาดที่ 11.5 นิ้วเลย
นะพวงมาลัยเป็นแบบ multi function นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ก็คือเนี่ย ปุ่มควบคุมการทำงานต่างๆตึ๊ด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 
ครับ หมุนเสร็จแล้วก็กดปุ๊บมันก็จะคือ
หมุน ใช่หมุนแล้วกดปุ๊บต้องการทำอะไรกดปุ๊บสั่งได้หมดนะครับนี่
สั่ง
เห็นไหม เห็นไหมฮะกดปุ๊บได้หมดนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น
Wireless Charger นะครับหนึ่งเครื่องนะแล้วก็มีช่อง
wireless charge นะครับ
USB Type C 2 ช่องนะครับสำหรับชาร์จต่อสาย
นี่ก็คือ drive mode drive mode ก็เลือกการทำงานอย่างนี้ได้เลยกดตรงนี้ได้เลย
และอีกปุ่มหนึ่ง
นี่ฮะนี่ดู นี่ปุ๊บ individual นะครับโหมดส่วนบุคคลนะ
Sport Normal แล้วก็ Eco ครับ
นี่ โหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็โหมด normal
นี่ดูหน้าจอจะมีแสดงกราฟิกนะนี่แต่ละอัน
จอเล็กก็ขึ้น
ใช่จอเล็กก็ขึ้นได้เห็น
นะ ฮะจอเล็กก็ขึ้นเนี่ยนะ
นี่ครับอันนี้ปกติครับปุ๊บ
EV mode ถ้าเรามีแบตเตอรี่เต็มนะ วิ่งได้ เยอะแล้วก็ไกลด้วย ก็ความเร็วสูงได้ แต่ว่ามันจะหมดเร็วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพอเป็น
แบตเตอรี่เขาไม่ได้ใหญ่นะเอาไว้แค่มอเตอร์ปั่นเสริมขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับ
ขนาดเล็ก พอเป็น ใช่ ใช่ แต่โหมดนี้สำคัญเลยนะ ตอนไหนรู้ไหม ถ้าเราใช้รถติดๆอยู่ในเมืองเนี่ยกดตัวเนี้ยปั๊บปั๊บกดตัวเนี้ยรถมันจะวิ่งด้วยไฟฟ้า แล้วก็เราสามารถเลือกโหมดการชาร์จได้ถึง6เลเวล
การชาร์จกลับชาร์จไฟกลับ
การ recharge เนี่ย6เลเวลคือปิดเลยก็ได้
ครับ
ถ้าแบบเปิดระดับ 6 เนี่ย เอาไว้เวลาวิ่งต่างจังหวัดแล้วขึ้นเขาลงเขา ช่วงนั้นจะชาร์จได้เยอะ
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งถนนเรียบๆในเมืองเนี่ย
ใช่
เอาน้อยๆ เพราะมันจะทำให้เราเวียนหัว
ปิดนะ
แต่ที่สำคัญเลยสำหรับ Accord นะห้องโดยสารกว้าง กว้างมากๆกว้างมากๆนะครับนั่งสบายลองดูข้างหลังเนี่ย ปุ่มปรับตัวนี้ก็คือผู้ที่เลยที่ผู้โดยสารที่นั่งด้านหลัง ที่ต้องการพื้นที่
ใช่
เพราะว่าหากว่าวันนี้คุณมีคนขับรถให้ถูกไหม
มา คืออันนี้คือรถสำหรับผู้บริหารนะเน้นๆคือแบบผู้บริหารครับมีคนขับให้
คุณต้องการ 1799 ขับเองก็ได้มีผู้เป็นรถประจำตำแหน่งก็ได้มีคนขับรถให้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ขับสนุกเหมาะมากที่นุ่มนวลนั่งสบาย1799เนี่ย
ใช่
ถ้าผ่อนเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยต้องมีถ้าทำงานออฟฟิศนี่ต้องเงินเดือนต้องเป็นแสนถึงจะผ่อนรถระดับนี้นะ
ใช่ต้องมีผ่อน
ฮะ
20,000 30,000
ก็ต้องถือว่านี่คือรถที่สำหรับผู้บริหาร ใช้คันหนึ่งเลยจะเป็นรถประจำตำแหน่งที่บริษัทซื้อให้ก็ได้แต่ถ้าซื้อเองเนี่ยวันนี้คือ วัยรุ่นอาจจะไม่มองนะอาจจะผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จใหม่ๆ
ใช่
เริ่มต้นที่จะต้องการความ
ผู้บริหารเจนใหม่ที่เป็นวัยรุ่นอยู่นี่เป็นตัว
ใช่
RS คือตัวสปอร์ตนะฮะ
ขับเองก็สนุกนะครับ
ใช่
นั้นจี๊ดจ๊าดมากนุ่มนวลมาก
ใช่ครับ
อ่ะมาดูคันที่ด้านหลังนะครับข้างหลังเนี่ยนี่อย่างที่เราบอกว่ามันตัดดำคิ้วดำเนี่ยมันก็ดูเท่นะ
ครับอันนี้มันมีเส้นนี้มานะเป็นไฟเลี้ยวแถบยาวตั้งแต่ซ้ายถึงขวาเลย
นี่ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะฝาหลังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับแต่ว่ามันขึ้นนุ่มนวลมาก
ใช่ครับ
ตอนมันขึ้นนุ่มนวลมากลองดูใหม่ฮะลองดูอีกทีนึงผมให้ดูอีกทีครับผมเปิดบ้าง
ปึ๊บ อันนี้คือเหมือนเปิดอัตโนมัตินะ
เป็นไง เหมือนเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแต่ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ที่เก็บสัมภาระพื้นที่เก็บสัมภาระนี่ใหญ่มากใหญ่มากๆนะครับ
แต่ว่าเป็น ใหญ่ครับกว้างขวางถุงกอล์ฟเนี่ยใส่ได้สบายๆนะ
ผม 3-4 ใบได้นะถ้าวางเรียงดีๆเอาหัวไม้ออกนี่
ใช่ ถ้ามาเอาหัวไม้ออกนี่ได้หลายใบเลยครับ
4 ใบ4ใบทั้งกวนได้นะครับ
อันนี้
ไม่มียางอะไหล่นะครับนี่นะฮะมีแต่ชุดช่วยเหลือฉุกเฉินเท่านั้น
ครับ
นะไม่มีนะครับ
ทางด้านหลังก็มีอะไรก็มีที่แขวนตรงนี้นะฮะไม่มีช่อง
ก็จะเป็นอันนี้แขวนพวก
อุปกรณ์ชาร์จไฟ
แขวนพวกตะข่ายนะ
ข่ายใช่ครับ
ครับแล้วก็
แล้วก็ตัวนี้มีตัวพับเบาะ
อีกจุดหนึ่งนะฮะสามารถที่จะแบบตัวพับเบาะถ้าเราเก็บสัมภาระ ไม่ต้องไปพับข้างใน
ครับ
ดึงตรงนี้ปึ๊กเบาะก็พับก็เก็บของได้ยาวๆนะครับ
ใช่ ของยาวๆได้
สะดวกตรงที่ไม่ต้องเดินไปข้างในเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดู อัตราเร่งหน่อยไหมว่าเป็นยังไงนะครับว่าตัวเลขอัตราเร่งที่เราคุยว่าให้มันนุ่มนวลไว้
อ่า 0 ถึง 402 เมตร
นะครับ 0ถึง100
แล้วก็
80 120นะครับ
ครับ
ก็จะดูประมาณนี้นะฮะ อัตราเร่งต่างๆนี้ ไปดูว่าตัวเลขนั้นอยู่เท่าไหร่ซึ่งเรายังไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน
ยังไม่รู้เดี๋ยวไปทดลอง
เป็นไงฮะตัวเลขเห็นไหมว่าตัวเลขผมบอกแล้วว่าอัตราเร่งดีจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
นะนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งสำหรับการตัดสินใจใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะไปดูรถคันนี้ได้ที่
โชว์รูม Honda ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
ก็ไปทดลองขับไปดูเงื่อนไขการออกรถนะครับหรือว่าสนใจรุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
E รุ่น EL แต่ว่าผมบอกเลยรุ่น RS ไปเลย
ราคาต่างกันไม่เท่าไหร่นะไปลองดูแล้วไปลองทดลองขับได้นะ
ครบไปเลย ใช่ ก็คือ วันนี้ผมสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.